อ่ะวันนี้หลายคนให้กำลังใจเลยกับซิงเกิลนี้
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่มาให้กำลังใจก็ ดีใจมากๆคือ ต้องบอกว่าจริงๆวันนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งวันที่สำคัญกับชีวิตเรามากเพราะว่าจริงๆอ่ะอู๋ตั้งคำถามกับตัวเองมาตลอดว่าเฮ้ยวันนี้เราเป็นศิลปินยังวะตั้งแต่แบบสมัยเป็น LAZ วัน แล้วแบบมีผลงานมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วในจุดของ LAZ วัน เราก็ประสบความสำเร็จนะนะบอยแบนด์แล้วแต่ว่าวันนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่ เรายังไม่ได้เป็นแบบเป็นศิลปินเดี่ยวเต็มตัวอาจจะแบบว่า ยังไม่มีแบบเดบิวต์จริงจังอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่าวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ เรามันเป็นอีกหนึ่งก้าวที่นอกจากนักแสดงเราก็เป็นไปเรียบร้อยแล้วเนาะแต่นี่ก็คือเป็นแบบเพื่อมาบอกเส้นทางว่าต้าห์อู๋ก็จะเป็น มีเพลงของตัวเองเป็นศิลปินที่จะยังทำเพลงแล้วก็เป็นต้าห์อู๋ พิทยาเป็นนักร้อง
และซิงเกิลนี้ก็เป็นซิงเกิลที่คลอดออกมาใหม่ชื่อเพลงว่า
ใช่ครับ นิราศรักเอยครับ
โอ้เล่าหน่อยเล่าหน่อยลานักเอยมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรอยากจะนำเสนอกับอะไร
จริงๆนิราศเนี่ยมันเป็นมันเป็นมันเป็นกลอนเนาะแล้วก็เขาเรียกว่าการเดินทาง จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งหรือว่าส่วนใหญ่แล้วเขาจะเป็นนิราศแต่งขึ้นมาเปรียบเปยคือการเดินทางจากผู้มันเป็นที่รักหรือสถานที่ที่เป็นที่รักแต่ถ้าเราไม่ได้เปรียบ สถานที่หรือหรือที่ที่นั้นเนี่ยเป็นที่หรือเป็นคนเราเปรียบเป็นความรักล่ะเราก็เลยคิดออกมาว่าเป็นนิราศรักเอยคือการเดินทางออกจากความรักความรักนั้นซึ่งเราไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นแบบไหน เราเดินทางออกมาด้วยความจำจำเป็นหรือไม่จำเป็นหรือเปล่าก็เอาไอเดียนี้ไปแชร์ให้กับพี่แอมครับเพราะว่าเราคุยกันแล้วว่าซิงเกิลที่สามเนี่ยจะเป็นพี่แอมพี่แอมเป็นคนทำ ก็เลยแชร์ไอเดียกันแล้วพี่แอมเขาก็อู้เออน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้ได้คุยกับพี่บอยพี่โดมแล้วก็ทำปรุงแต่งกันออกมาจนมาเป็นเพลงนี้ครับนิราศรักเอยซึ่งมันเป็นเพลงที่ผมเชื่อว่าจะทำให้ทุกๆคนน่ะเห็นความสำคัญของคนรักที่อยู่ในปัจจุบันไม่ว่าจะรูปแบบไหนเป็นแฟนเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นบุปการีเป็นครอบครัว มันคือการที่เราได้เห็นว่าเออแค่มีกันอยู่ทุกวันนี้มันสำคัญนะบางทีเราจะรู้สึกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยรักกันก็ได้รักกันอยู่แล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันแต่จริงคนเราชีวิตมนุษย์มันสั้นมากเลยไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นบางทีวันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายก็ได้
แต่เราก็เป็นตัวพ่อเล่าเรื่องเขาเรียกนะส่งอารมณ์ในเพลงซึ้งแบบนี้มาทุกครั้งเลยทำถึงทำถึงในทุกๆเพลงเป็นไงบ้างเออมันมันสุดๆเนาะทุกอย่างเลย
มันเหมือนตั้งแต่ได้เริ่มเป็นนักแสดงอะครับมันมันได้ไปสัมผัสอารมณ์หนึ่งคือ ความสนุกของการร้องเพลงนอกจากร้องเพลงแล้วอะมันคือความสนุกที่เราไม่รู้เลยว่าแต่ละครั้งเราจะรู้สึกอะไรกับเพลงบ้าง แค่อยู่บนร้องแค่ร้องเพลงบน stage มันก็มีความสุขแล้วแต่ว่าพอมันได้เล่าเรื่องอะมันกลายเป็นว่าเอ้ย มันคือความสนุกอีกรูปแบบหนึ่งของการการเป็นนักร้องอะผมไม่รู้ว่าจะมีใครอินไปกับเราบ้างหรือเปล่ามันไม่รู้ว่าจะมีใครเศร้าสนุกซึ้งไปกับเราหรือเปล่าแต่ที่รู้อะ ถ้าเรารู้สึกอ่ะมันอย่างน้อยต้องมีสักคนหนึ่งแหละที่อินไปกับเรา
อืม อ่ะพูดถึง เอ็ม วี หน่อยถ่ายกับต้าเหนิงด้วย
ครับ ใช่
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ก็พี่ต้าเหนิงสนุกมากพี่ต้าเหนิงเก่งมากก็ได้กลับมารวมตัวกันทำงานจากทีม สี่ศูนย์สี่ นะครับก็มีพี่เสือนะครับพี่เสือที่เป็นผู้กำกับมีพี่ต้าเหนิงครับก็ทำงานกันก็เป็นไปตามแบบที่ว่าไว้เลยคือเรารู้สึกว่าเรามองพี่ต้าเหนิงอะเขาคือคนที่ ธรรมดาที่พิเศษมากๆคือเขาอยู่เฉยๆเขาก็สวยเขาแต่งหน้าเขายิ่งสวยขึ้นไปอีกเรารู้สึกว่าเขาเป็น character ที่ถ้าเอามาแล้วเขาถูกทอดทิ้งอาจจะเป็น character ที่น่าสงสารมากและเขาดูเป็น character ที่มีเหตุผลที่ว่าเมื่อเขาโดนทิ้งไปเขามีสิทธิ์ที่เขาจะไปจากเราเมื่อไหร่ก็ได้ผมรู้สึกว่าเออ มันก็เป็นแบบนั้นจริงๆอ่ะพอเวลามองหน้าเขาทุกอย่างมันรู้สึกโดยไม่ต้องพยายามเลยเลย
อืมก็เลยกลายเป็นเพลงนี้ออกมา
ใช่ก็โดนพี่เหนิงตบไปครับจริงๆหลายรอบครับ เออแฟนๆถามว่าตบจริงไหมจริงครับ แก้มช้ำเลยฮะ
ส่งอารมณ์ไงส่งอารมณ์
ส่งอารมณ์
เออเอออย่างอย่างเพลงนี้เห็นว่าพี่แอม ยังไงเคยทำงานกับพี่แอมมาก่อนไหมคะ
พี่แอมอัจฉริยานะครับตัวแม่นักเขียนเพลงเนี่ยก็คือทำงานมาตั้งแต่สมัย LAZ iCON แล้วเพราะว่าเขาเป็น music director ในรายการแล้วก็แต่งเพลงเป็นไรไหมให้ด้วยร่วมแต่งไม่ตอบเลยนะด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยแบบ เออ มันเกิดอ่ะมันมันคู่ใจแล้วก็ชอบเวลาทำงานพี่แอมมันเหมือนเราได้เราได้เติบโตไปกับกับสิ่งที่พี่แอมสร้างมาให้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
เข้าใจ
มันเป็นเพลงใหม่
อืม
และเราก็ต้องเรียนในรูปแบบที่เราคิดว่าเราทำได้แต่สำหรับเราจริงๆอ่ะณวันแรกมันยังทำไม่ได้เลยหรอกแต่ว่า พอเราค่อยๆซึมซับแล้วก็พัฒนาตัวเองอ่ะอย่างเพลงนี้จริงๆมันก็ มันจะไม่เหมือนกับเป็นไรไหมเลยเป็นไรไหมจะ โทนมันจะพีคมากมันจะแรงมากแต่อันนี้มันจะเป็นความเศร้า ที่ฟังแล้วอ่ะมันไม่ได้ดูร้องยากขนาดนั้นมันจะฟังได้เรื่อยๆมากกว่าแต่จริงๆแล้วไอ้คำว่าเรื่อยๆเลยมันเลยทำไม่ยากเพราะมันต้องออกมาเศร้าด้วย
นอกจากนี้ก็มีความพิเศษที่เซอร์ไพรส์เมื่อกี้เลยบอกบนเวที
ครับ
กับอัลบั้มเออ
ใช่ครับ อัลบั้ม Limitless นะครับก็เปิดให้ pre-save แล้วนะครับใน Spotify ก็จริงๆเนี่ยเราทำเพลงเสร็จไปเรียบร้อยแล้วสามเพลงตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนปล่อยนิราศรักเอยแล้วก็ ตื่นเต้นแล้วก็น่าสนุกมากเพราะว่าผมเคยโพสต์ว่าผมฟัง demo บ่อยมากสามเพลงนี้เป็นสามเพลงที่ผมฟัง demo บ่อยที่สุดในชีวิตที่เป็นเพลงของผม
แล้วสองเพลงที่กำลังจะปล่อยใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยววันวันที่สิบป่ะค่ะ
ใช่ครับสิบกรกฎาคมครับกับเพลง
เออ
White Rabbit กับแล้วก็เพลงอยากขยับ Don't Move ครับ
ก็คือถึงแน่นอนแฟนๆจะถูกใจแน่นอน spoil หน่อย
อาเป็นสิ่งที่คุณ
spoil หน่อย่
ไม่ทำให้ผิดหวัง
อืม
ไม่ทำให้ผิดหวังแล้วก็ จัดจ้านเหมือนที่พี่โดมบอก
อืมอัลบั้มแรกในชีวิตเรากำลังจะเกิดขึ้นแล้วแน่นอนทุกคนนะเป็นกำลังใจให้เรามีอะไรอยากบอกเขาไหม
ดีใจอ่ะผมดีใจมากดีใจจริงๆคือ ตั้งแต่ ตั้งแต่วันแรกที่แบบว่าเราเราเราเข้ามาในวงการเนาะเราได้เห็นพี่ๆที่อยู่ข้างหน้าและเห็นแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย มันดีใจอ่ะมันเหมือนแบบ วันนี้วันที่เราอยู่ตรงนี้เรายังมีคนรอบข้างเราอยู่เรายังมีเพื่อนอยู่มันก็มีครอบครัวมามีแฟนคลับ เรารู้สึกว่าความประสบความสำเร็จของเรามันค่อนข้างเติบโตไปแบบแข็งแรงมากๆเลยแล้วผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะสำเร็จไปขั้นไหนแต่วันนี้ผมมีความสุขมากที่ผมได้เป็นนักร้องได้ทำตรงนี้แล้วก็มีทุกคนอยู่ตรงนี้
บอกรักเขาสักหน่อย
ก็อยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกคนมาก แล้วก็อยากจะบอกว่ารักทุกคนมากๆ I want to say thank you to everyone that supporting me. I'm so happy and I'm very very I'm very grateful that you guys still being here together with me in this step. So thank you so much and I love you guys.
เฮ้ยในมือถืออะไรอ่ะ
อ๋อ ก็เป็นแท่งไฟครับ เป็น
มันขายยังไง
เป็นแท่งไฟที่มีเสียบเป็นแบบ Type C เวลาไปอยู่ในคอนเสิร์ตมันจะ connection กับบลูทูธที่สีมันจะเปลี่ยนไป เขาจะเปลี่ยนให้เลยเรียบร้อย และสามารถเปลี่ยนสีได้กว่าแสนเศษสี มีรูปแบบการเล่นหลายรูปแบบมาก นี่ นี่เอ้ยไปวิ่ง รูปแบบนี้ผมอยากจะบอกว่าผมขึ้นดาร์ฟด้วย เออ แต่จะไม่ใช่แบบนี้ อันนี้คือเขาพัฒนาแล้วก็เป็นประมาณนี้ อันนี้คือบงแห่งความโชคดีนะ ฝูนะครับ ฝูคือชื่อผมเองคืออูนะครับ ฝูนี้แปลว่ามั่งมีสีสุข
อ่า
นะฮะ นอกจากวันที่ไปเชียร์คอนเสิร์ตผมเนี่ย ยังเอามาเชียร์ผมได้แล้ว จบคอนเสิร์ตเอาไปแขวนหน้าบ้านได้อีกด้วย ตรุษจีนก็ใช้ได้ไหว้พ่อไหว้แม่ เลือกสีก็ได้ตามใจเลย เพราะฉะนั้นอเนกประสงค์จริงๆ อย่าลืมไปกดไม่ทันแล้ว
ไม่นะ
ไม่เป็นไรเผื่อมีอีกนะครับผมก็นี้บงของผมเผื่อใครอยากซื้อรอบต่อไปเปิดได้นะครับ รอบนี้ไม่ทันไม่เป็นไรครับ
อ่ะสุดท้ายฝากฝากเพลงหน่อยฟังได้ที่ไหนอะไรยังไงพี่
ฝากเพลงนิราศรักเอยด้วยนะครับ สามารถฟังได้แล้วทาง YouTube One Music นะครับ ไปไปฟังการเปิดฟังกันเรื่อยๆ กับขอร้องนะครับ ผู้เจ้าของกิจการหรือว่าใครก็ตามไปร้านหมูกระทะฝากเขาเปิดให้หน่อยเอ่อหรือว่าไปแบบ เอ้ยไปร้านเที่ยวกลางคืน เปิดให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ จะได้กระจายไปเยอะๆนะครับ แล้วก็ชอบก็ฝากแชร์ให้คุณพ่อคุณแม่ฟังด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ฝากอัลบั้ม Limitless ด้วยนะครับ ซึ่งจะปล่อยวันที่ สิบ เดือนหน้านะครับ อีก สอง เพลงนะครับ ก็คือ White Rabbit กับเพลงอยากขยับ Don't Move นะครับสองเพลงนี้บอกได้เลยว่า ไม่แพ้ละลายแน่นอน
เออ
อ่า
โอเคครับขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ับ